สวัสดีครับ ขอต้อนรับ พี่น้องคริสตจักรสาธรภาคไทยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนบทเรียนออนไลน์ เพื่อความเข้าใจ ในพระวจนะพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับ โดยวันนี้เราเสนอหัวข้อว่าเข้าใจให้ถูกต้องเรื่องของประทานการพูดภาษาแปลกๆนะครับ ของประทานการพูดภาษาแปลกๆก็มีบันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกถกเถียงกันอย่างมากใน วงของคริสเตียนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเองเราเองไม่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เราก็จะเข้าใจ สิ่งที่ผิดพลาดไปได้เหมือนกันนะครับ ภาษาแปลกๆคืออะไรครับ ประการแรกนะครับ ภาษาแปลกๆที่ปรากฏในพระคัมภีร์เนี่ยมีทั้งที่เป็นภาษาอื่นๆนะครับ หมายถึงภาษาที่มนุษย์สามารถเข้าใจ ที่คนนั้นไม่เคยเรียนมาก่อน นะครับ หมายถึงว่าเราเป็นคนไทยเราไม่เคยเรียนภาษาโปแลนด์ เราไม่เคยเรียนภาษาเยอรมัน เราไม่เคยเรียนภาษา ละตินนะครับ แต่ว่า คำเหล่านั้นเป็นภาษามนุษย์ แต่เราไม่สามารถเข้าใจ ก็คือแปลกสำหรับเรา เพราะว่าเราพูดไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือภาษาที่ไม่ปรากฏว่าเป็นภาษาของมนุษย์ทั่วไป เป็นภาษาทูตสวรรค์อะไรอย่างนี้ก็ดีนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ มันเราจะไม่สามารถหาสารบบของภาษาในภาษามนุษย์ ได้เลยในเสียงเหล่านั้นนะครับ ก็เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็จะมีสองแบบใช่ไหมครับ ภาษาอื่นๆที่เป็นภาษามนุษย์ นะครับ เป็นภาษาต่างประเทศที่เราไม่เข้าใจ กับเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาของมนุษย์เลยนะครับ บางคนก็เรียกว่าภาษาทูตสวรรค์อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ประการที่สองนะครับ ภาษาแปลกๆเนี่ยนะครับ เป็นของประทาน และการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรา ฝึกฝนด้วยตัวเองไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นของประทานจากพระเจ้านะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ความสามารถ ที่เราฝึกเองได้ ไม่เหมือนฝึกขับรถไม่ใช่นะครับ พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ประทานให้ตามชอบพระทัย เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะประทานให้กับใครก็ได้ แล้วแต่ว่าพระองค์ชอบพระทัยอย่างไร ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับว่าเป็นคริสเตียนนานกี่ปีนะครับ ติดสนิทกับพระเจ้ามากหรือน้อยกว่ากัน อันนี้พระเจ้าเป็นอธิปไตยของพระเจ้าครับ ที่พระเจ้าจะประทานให้ตามชอบพระทัยของพระองค์นะครับ ถามว่า ภาษาแปลกๆเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร นะครับ ประการแรกก็คือเพื่อสื่อสารกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว เช่นการเฝ้าเดี่ยว นะครับ ที่เราจะอ่านพระคัมภีร์เราอธิษฐานกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว การอธิษฐานนมัสการส่วนตัวนะครับ ดังที่เราได้เห็นจากพระธรรมหนึ่งโครินธ์ บทที่สิบสี่ ข้อสองนะครับ ที่บอกว่า เพราะว่าคนที่พูดภาษาแปลกๆนั้น ไม่ได้พูดกับมนุษย์ แต่ทูลต่อพระเจ้าเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจได้เขาพูดเป็นความล้ำลึกโดยพระวิญญาณ เพราะฉะนั้นภาษาแปลกๆนี้จึงเป็น ในในข้อที่หนึ่งนี้นะครับจึงเป็นวิธีการสื่อสารส่วนตัวระหว่างเรากับพระเจ้าเพราะนั้นจะไม่มีคนอื่นได้ยินด้วยถูกไหมครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราสื่อสารกับพระเจ้าโดยตรงนะครับเป็นความล้ำลึกโดยพระวิญญาณ มันจึงไม่ใช่สิ่งที่เราเอามาอวดกับคนอื่นนะครับ อันที่สองนะครับเป็นการสื่อสารกับคริสตจักรคริสตจักรหมายถึงผู้เชื่อนะครับ ในกรณี ที่มีคนแปลได้นะครับ ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อห้าข้อหกนี้ก็จะมีพูดถึงนะครับในกรณีที่มีคนแปลได้และสิ่งที่พูดออกมานั้นเนี่ยนะครับมันเป็นประโยชน์กับคริสตจักรโดยส่วนรวมนะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้จากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อห้าข้อหกที่บอกว่า คนที่พูดภาษาแปลกๆนอกจากว่าจะมีคนแปลได้เพื่อคริสตจักรจะได้รับความเจริญ นะครับแล้วก็ทนตอนท้ายนะครับบอกว่าถ้าข้าพเจ้ามาท่านและพูดภาษาแปลกๆจะเป็นประโยชน์อะไรต่อพวกท่านนะครับอันนี้เป็นข้อความที่อาจารย์เปาโลเขียนเอาไว้หมายความว่า ถ้าเกิดพูดแล้วคนอื่นได้ยินแต่คนอื่นไม่เข้าใจภาษาแปลกๆนั้นจะไม่มีประโยชน์ต่อคนคนนั้นหรือพูดง่ายๆก็คือว่าไม่มีประโยชน์ต่อผู้เชื่อสังคมผู้เชื่อชุมชนผู้เชื่อที่เราเรียกว่าคริสตจักรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดออกมาถ้าไม่มีคนแปลได้แล้วก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับคริสตจักร ประการที่สามนะครับ ภาษาแปลกๆเนี่ยใช้เพื่อประกาศข่าวประเสริฐ ในกรณีที่พูดเป็นภาษาอื่นๆนะครับภาษาต่างประเทศ ที่ผู้พูดไม่เคยเรียนมาก่อนดังที่เราได้เห็นในพระธรรมกิจการ บทที่สองข้อหกถึงข้อแปดว่า ทำไมเราทุกคนถึงได้ยินพวกเขาพูดภาษาบ้านเกิดเมืองนอนของเราอันเนี้ยตอนที่มีคนมาในช่วงเทศกาลเพนเทคอสต์ใช่ไหมครับและเขาก็ได้ยิน สาวกที่อยู่ห้องชั้นบนเนี่ยได้พูดภาษาต่างๆเป็นภาษา จากชาติที่เขาเดินทางมาคือคนยิวเนี่ยนะครับมาจากหลายๆชาตินะครับแล้วก็มาทำพิธีสำคัญในเยรูซาเล็มแล้วก็ได้ยินเสียงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์ในแบบภาษาของเขาเองซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนที่เป็นอัครสาวกหรือสาวกที่ของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในเยรูซาเล็มไม่เคยเรียนภาษาของเขาก่อนจะพูดได้จึงเป็นการอัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับ ก็ทำให้มีคนกลับใจมากมายนะครับ ข้อควรระวังเกี่ยวกับภาษาแปลกๆนะครับที่เราจะต้องมาดูกันนะครับ ถ้ามีฟอนต์แปลกๆไปต้องประทานโทษด้วยนะครับอาจจะมี ฟอนต์แปลกๆไปสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูซิว่า เปลี่ยนฟอนต์ดูนิดหนึ่งนะครับว่าจะดีขึ้นไหม อ่ามันไม่หายนะครับ บอกว่าข้อแรกที่เราต้องระวังนะครับพระเจ้าให้เราใช้ของประทานทุกอย่าง ด้วยความสุภาพนะครับอันนี้ ฟอนต์อาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับ ด้วยความสุภาพและอยู่ในระเบียบวินัยนะครับและอยู่ในระเบียบวินัย ดังพระธรรมหนึ่งโครินธ์นะครับบทที่สิบสี่ ข้อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดและสี่สิบที่บอกว่าถ้าใครจะพูดภาษาแปลกๆจงให้พูดเพียงสองคนหรืออย่างมากที่สุดก็สามคนและให้พูดทีละคนแล้วให้อีกคนหนึ่งแปล แต่ถ้าไม่มีใครแปลได้ก็ให้เขาอยู่เงียบๆในที่ประชุมและให้พูดกับตัวเองและทูลต่อพระเจ้าอันนี้เราเห็นชัดเลยนะครับ การใช้ภาษาแปลกๆเนี่ยจะไม่พูดกันจนกระทั่งเป็นเสียงอื้ออึงนะครับไม่ไม่มีระเบียบนะครับ เราจะเห็นว่าพูดทีละคนและพูดสลับกับการแปลไม่พูดยาวๆและไม่มีการแปลนะครับ ที่สำคัญนะครับก็นี่เป็นเรื่องที่พระเจ้าประทานให้นะครับเราล้อเล่นไม่ได้นะครับ สมมุติเอาเองไม่ได้แปลมั่วๆไม่ได้นะครับต้องมาจากพระเจ้าจริงๆนะครับเราต้องรับผิดชอบกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวนะครับ ข้อที่สองนะครับ ฟอนต์อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอแก้ไขนิดนึง เราใช้ของประทานนี้เพื่อสร้างความเจริญให้กับพี่น้องคริสเตียนนะครับถ้าพูดแล้วเนี่ยไม่มีประโยชน์กับคริสตจักร กับผู้เชื่อในคริสตจักรก็ไม่ต้องพูดจะดีกว่า นะครับ ก็พูดง่ายๆคือว่าพูดเป็นภาษาที่เขาเข้าใจดีกว่านะครับอย่างหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อสิบเจ็ดข้อสิบแปดก็บอกว่าเพราะว่าแม้ท่านจะขอบคุณอย่างไพเราะแต่คนอื่นก็ไม่เจริญขึ้นนะครับหมายความว่าถ้าเราพูดภาษาแปลกๆได้แต่คนอื่นไม่เข้าใจเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์คือเราคนเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วไม่เป็นประโยชน์กับพี่น้องก็ไม่พูดดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นภาษาแปลกๆในกรณีที่เป็นภาษามนุษย์ นะครับเป็นภาษาต่างประเทศแล้วคนคนนั้นเข้าใจนะครับมันก็จะมีผลดีกับคนคนนั้นเลยจริงๆไหมครับ เพราะดังนั้นเราก็ต้องทบทวนดีๆนะครับในการที่เราจะใช้ของประทานที่พระเจ้าให้มานะครับว่าเราจะใช้อย่างไรนะครับ ข้อควรระวังประเภทที่สามนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าภาษาแปลกๆเนี่ยเป็นของประทานจากพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเราฝึกฝนด้วยตัวเองไม่ได้นะครับแต่เราพัฒนาของประทานได้แปลว่าพระเจ้าให้เรามีก่อนนะครับเราถึงพัฒนาได้แต่ถ้าไม่มีเราฝึกฝนให้มันมีเนี่ยไม่ได้นะครับหรือแซงทำไม่ได้นะครับ พระเจ้าประทานให้เราแต่ละคนแล้วแต่น้ำพระทัยของพระองค์ดังนั้นอย่าเชื่อใครที่มาบอกว่ามันสามารถฝึกได้ด้วยตัวเองนะครับแม้แต่กระทั่งคริสตจักรสมัยเดิมเนี่ยก็ไม่ได้แปลความว่า ทุกคนในคริสตจักรสามารถพูดภาษาแปลกๆได้ไม่ใช่นะครับ เช่นถ้าเกิดมีคนมาสอนว่าทำลิ้นรัวๆนะครับพูดคำบางคำเร็วๆแล้วก็พูดภาษาแปลกๆได้เองอันนี้อย่าไปเชื่อเขานะครับนะตามตัวการ์ตูนบอกเลยนะครับ นี่อันตรายทีเดียวนะครับ ดังนั้นผมก็จึงขออนุญาตให้กำลังใจแล้วก็เสริมเพิ่มเติมความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของประทานการพูดภาษาแปลกๆมายังพี่น้องคริสตจักรสาธรทุกท่านพอสังเขปดังนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ